สวัสดีนะครับเพื่อนๆสมาชิกชมรมจักรยานกลุ่มปตทนะครับ ครั้งนี้ก็เป็นการปั่นประจำปีของเราตามรอบนะครับโดย ปั่นนัดส่งท้ายปีเนี่ยเรามักจะมาใช้พื้นที่วังจันทร์วัลเล่นะครับของของกลุ่มปตทเรา ซึ่งครั้งนี้ นะมีโอกาสพิเศษนะครับตรงที่ ผมได้ เทียบเชิญนะครับเนื่องจากผมจะเกษียณอายุนะครับในการทำงานปีหน้านะครับก็มีการ ส่งผ่านนะฮะทายาท นะฮะก็ได้เทียบเชิญท่าน ซี เอฟ โอ ปตทนะครับที่ภัทรลดาสง่าแสงนะครับพวกเราก็มักจะเรียกกัน ซี เอฟ โอ พี่แมวนะครับมา ทำหน้าที่ เป็นประธานชมรมต่อจากผมณขณะนี้ท่านยังเป็นว่าที่อยู่นะครับเดี๋ยวชมรมของเราก็คงจะมีกระบวนการในการบริหารจัดการเพื่อดำเนินการเลือกตั้งแต่งตั้งนะครับในช่วงปีหน้าซึ่งนะคุณประสิทธิ์นะบิ๊กก็จะทำหน้าที่ ในแง่ของการบริหารจัดการให้ชมรมของเราเนี่ยนะครับมีการรับไม้ต่อกันอย่างสมบูรณ์นะครับ ชมรมเรามีสมาชิกประมาณเท่าไหร่วันนี้
นี้ประมาณสี่สิบ
ทั้งทั้งหมด
ทั้งหมดประมาณสองร้อยนิดๆครับ
สองร้อยกว่าชีวิตนะครับแต่ละท่านก็มีที่ทำการอยู่แต่ละจุดของประเทศเพราะฉะนั้นการรวมตัวกันได้ รวมครบทั้งชมรมเนี่ยเป็นไปได้ยากแต่วันนี้ก็ถือว่ามากันค่อนข้างเยอะนะครับสี่สิบกว่าชีวิตก็หวังว่ากิจกรรมวันนี้จะเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมสุขภาพนะครับแล้วก็ทำให้สมาชิกชมรมจักรยานของเราเป็นปึกแผ่นแน่นแฟ้นนะครับสามัคคีนะครับรู้จักมักจีกันนะครับทั้งตัวพนักงานและครอบครัวนะครับ วันนี้พี่แมวได้กรุณานะครับมา ร่วมปั่นกับพวกเราด้วยนะครับเดี๋ยวก็คงทำหน้าที่ให้พี่แมวเนี่ยสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกนะนะ นะครับแล้วท่านก็จะมาเป็นประธานชมรมต่อในปีหน้าก็ขอพวกเราปรบมือต้อนรับว่าที่ประธานชมรมของเราด้วยนะครับ เดี๋ยวกิจกรรมในวันนี้จะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวบิ๊กก็จะเล่าถึง เส้นทางนะครับข้อควรระวังในการปั่นในเส้นทางใน อี อี ซี ไอ ตรงนี้นะครับซึ่ง พวกเรามาปั่นกันแล้วล่ะนะครับเราอาจจะคุ้นเคยแต่ที่นี่เขาปรับปรุงไปทุกปีนะครับถนนหนทางอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับหัวโค้งเนินนะครับจุดลาดชันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็ขอให้พวกเราปั่นด้วยความสุขและแล้วก็ปลอดภัยกลับบ้านนะครับปลอดภัยทุกคนนะครับมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงตามวัตถุประสงค์ของ ชมรมนะครับ จะขอเชิญพี่แมวพูดอะไรเล็กน้อยๆนะครับเพื่อทักทายนะครับกับท่านสมาชิกเชิญครับ
ขอบคุณพี่กฤษนะคะ ท่านรองประธาน ท่านปลายเนาะ แล้วก็ขอบคุณที่นึกถึงแมวนะคะ เพราะพี่กิตพี่กิตทราบว่าแมวทราบเบาๆว่าแมวก็ปั่นจักรยานมานะคะ ในชีวิตนี้เกิดมาเนี่ยจักรยานเนี่ยเคยอยู่อยู่ชมรมหนึ่งตอนเรียนวปอเรียกว่าชมรมนักปั่นน่องนิ่มนะคะ ตอนปั่นจักรยานเนี่ยรู้สึกตัวเองแข็งแรงมาก นะคะ แล้วก็ลีนนะคะ ถึงขั้นไปใส่คลีตเป็นแบบดูเป็นมืออาชีพแต่จริงๆก็ยังเบบีนะคะแต่ก็เลยเชิญน้องชายจากวิทยุการบินกับเพื่อนมาช่วยกันคล้ายๆว่าเสริมความสนุกนะคะ เพราะว่าเขาก็ปั่นเก่งถ้าถ้าในโอกาสหน้าแมวมีโอกาสเข้ามาปั่นด้วยเนี่ยก็อยากจะชวนนะคะ ชอบที่บอกว่าเป็นเรื่องของสุขภาพ เวลาคุยกับน้องๆในสายการเงินเนี่ย แรกๆเรื่องงานเนี่ยเราก็ทำกันมานานมากเราเชื่อว่าทุกคนเก่งเรื่องงานหมดแหละแต่สิ่งที่เติมให้น้องๆสายการเงินมีสองเรื่องก็คือเรื่องของ ธรรมะกับเรื่องของกีฬา นะคะ ถ้าอยากถามว่ากีฬาคือยาวิเศษยังไงต้องหันไปดูพี่ชัยเจริญ
เนี่ย
เราเจอสักสิบห้ายี่สิบปีที่แล้ววันนี้ก็ยังเหมือนเดิมเป๊ะเลยนะคะ
วันนี้ นะฮะ อดีตผู้บริหารเก่าของเรานะครับนะฮะได้กรุณามาจอย
ใช่เพราะฉะนั้นรอบครั้งนี้ก็ขอบคุณพี่กฤษมากค่ะที่นึกถึงแมวก็พยายามนะคะจะทำดีอย่างที่ท่านเลขา บิ๊กจะแนะนำนะคะ
พี่ชัยเจริญเป็นอดีตประธานชมรม
อ๋อท่านอดีตแมวยินดี
ผู้ก่อตั้งครับ
ผู้ก่อตั้งผู้ก่อตั้งเลย
ผู้ก่อตั้งครับ
founder ครับ founder
เยี่ยมเชียร์ค่ะ
start up
ก็ขอให้ชมรมจักรยานของปธแข็งแรงแล้วก็เรียกว่าอะไรนะมีสมาชิกเข้ามาเพิ่มนะคะก็ปั่นอย่างสนุกสนานปลอดภัยทุกท่านนะคะขอบพระคุณทุกท่านนะคะ
ครับ
อย่างครับ